สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิว Labubu นะคะทุกคน OMG คือเราเพิ่งกลับมาจากสัมมนาแล้วเราเจอ มาแกะตรงนี้กันเลย
อย่าบุย
จะเป็นล้มว่ะ จะเป็นล้มว่ะ จะเป็นล้มอ่ะ
ให้ดินเนี่ย
Bluetooth mode.
โอ้ยอะไรวะ
ดึงเลย
อุ้ยอุ้ยสิบหุด อ๋อเขายังบอกแก่แล้วตามจริงเขาแก่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ดินแกแล้ว
เป็นสีแม่มึงอย่าไปคืนหรือเปล่า
เงียบเงียบเงียบ อ๋อนี่เขาเอากาวแตะหรือเปล่าวะ
ของปลอมสิ
ฉีก
อะไรพ่อ
ฉีกก็ได
ของปลอ้มมาด่า
Labubu
อุ้ยสีฟ้า
ไปเห็นอย่างก็ได้
มึงเคาะ ในกิจกรรม
เล่นกิจกรรม
มึงเคาะได้ปะ
ทุกคนดู
เอาหอมก็มาเรียนจีกรรมกัน
ดูค่ะทุกคนละ
หอม
บ๊ายบายจากร้านแซลมอนโฟนนะคะทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนโทรศัพท์จากเขานะคะ